ตัวละครปิงตี้ rerun นะครับมาพร้อมกับกายแท้วิญญาณยุทธปิงตี้นะครับดาบแห่งน้ำแข็งเย็นสุดขั้วหนาวสุดขีดมีอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวแวะไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตู้กายแท้ปิงตี้นะครับเอ้ยกายแท้เสียตี้โอ้โหอะไรตี้ตี้เหมือนกันพูดผิดไปตอนต้นคลิปหลายๆคนน่าจะเอ้ยจารใช่หรือเปล่านะครับก็คือเป็นกายแท้ของน้องเสียตี้นะเป็นดาบน้ำแข็งนะครับอันนี้ rerun จะไม่มีอะไรที่แตกต่างจากเดิมนะครับเป็นพวกตั๋วพวกเศษต่างๆนะครับ rerun เนี่ยไม่มีอะไรให้ skin ไม่มีตั๋วไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นพวกจิตพวกอะไรให้กับตู้เล็กน้อยเป็นเหมือนกันในทุกๆตู้นะ แล้วก็ทางหน้าของตู้กายแท้วิญญาณยุทธนะครับจะมีเป็นตัวทางหน้าของตัวตรามังกรทองด้วยจำไม่ได้ว่าอันที่เท่าไหร่แล้ว มันน่าจะ 6-7 อันแล้วมั้งมันยังไม่ครบ10นะครับ พอแล้วมันสเต็ปนะครับก็จะมีตั๋วให้นะมีของประดับนะครับมีไส้กรอกนะครับมี SSR บวกนะครับสุ่มเลือกได้นะแล้วก็180นะครับมีกระดูกสำหรับภายนอกนะแล้วก็260มีจิตของตัว หวังหลินนะครับโดย Artifact นะครับราคาก็จะเท่าเดิมเหมือนเดิมที่เราเคยซื้อเลยนะครับถ้าหากว่าใครจะซื้อประดับ Artifact จะราคา 1,280 เพชรเท่ากันทุกรอบครับแต่ว่ารอบนี้เหมือนจะ ทำไมเหมือนจะไม่มีเป็น ตั๋วสุ่มให้โอ้ ไม่มีตั๋วสุ่มให้ด้วยครับปกติแล้วมีตั๋วสุ่มให้นะรอบนี้ซื้อ Artifact ไม่มีตั๋วสุ่มให้นะครับดาบน้ำแข็งเหมือนมันเป็นรอบ rerun ปะ คิดว่าเหมือนจะเป็นรอบ rerun นะเนี่ยน้ำแข็งเนี่ย อ๋ออาจารย์จำได้แล้วครับรอบนี้เป็นรอบ rerun นะครับของตัว artifact นี้เพราะว่า มันเคยมีมาแล้วและอาจารย์เคยได้ไปแล้วครับโอ้โหก็ว่าหน้าตามันคุ้นๆมากๆเลยแต่ว่ารอบนี้มันมีของใหม่เข้ามาประดับนะครับมีตรามังกรทองนะครับ มีเป็นอันนี้ครับไม่แน่ใจว่าเป็นกระดูกที่มันเป็นพวกของเซตพวกนี้หรือเปล่าเพราะมันเหมือนเชื่อมโยงกันครับ เป็นเหมือนตาดาวกระดูกที่มันเป็นพิเศษอะอาจารย์เองไม่รู้ว่าใช้ตรงไหนเหมือนกันนะชิ้นเนี้ย แล้วก็จะมีเป็นแก่นกลางครับรอบนี้จะเป็นของรางวัลใหญ่คือแก่นกลาง artifact ของน้องปิงเสี่ยวตี้นะครับปิงเสี่ยวตี้อะไรอะเสี่ยวตี้ กูปิงเสี่ยวตี้เฉยเลยกูจะปิงตี้ไปไหนนี่อยู่เซิร์ฟเวอร์ไทยติดชินแล้วเนี่ย ความสามารถของ artifact แก่นกลางนี้นะครับเขาบอกว่าสำหรับทุกรูปแบบน้ำแข็งที่ใช้โดยสายควบคุมของฝั่งเราความเสียหายสุดท้ายของศัตรูทั้งหมดได้รับเพิ่มขึ้นถาวร 10% สูงสุดที่ 200% นะครับเป็นแก่นตรงกลางนะครับรอบนี้แต่ก็เป็นรอบ rerun ของตัว artifact เช่นเดียวกัน เราจะมีตราทองนะครับมีตัวคัมภีร์ตรานะครับที่เหลือก็จะมีพวกของสายปีกที่เอาไว้ใส่ช่องสล็อตเพิ่มความสามารถจาก passive ตัวแก่นกระดูกภายในนะครับ การันตีของตัวแก่นคือ480นะครับแล้วก็ตราทอง420 360นะครับอันเนี้ยนะครับแล้วก็ตัวลูกบาก240นะแล้วก็80นะครับที่อันนี้เอ้ยอันนี้80ไม่แพงนะครับคิดว่านะแล้วก็เป็น40นะครับเป็นของรางวัลสีแดงท้ายสุด ไอตัวเนี้ยถือว่าโอเคนะราคาถือว่าไม่สูงแต่ที่เหลือเนี่ยราคาแบบ การันตีบักเอบักเอทั้งนั้นเลยนะครับเป็นรอบ rerun artifact พร้อมกับตัวแก่นกลางนั่นเองของรอบนี้ ก็เป็นข่าวสกูปสั้นมาให้ดูแล้วกันนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยถ้าใครได้จากรอบแรกมานะครับมาเปิดตู้นี้เนี่ยก็แทบจะต้องเอาของรางวัล3อันแรกกับตัวอันนี้ นอกนั้นเนี่ยมันมีหมดแล้วไงถ้าสำหรับใครที่เปิดแรกไว้นะครับ แล้วก็หน้าร้านค้าแลกของนะครับก็ไม่มีอะไรเลยที่หน้าแบบว้าวๆส่วนใหญ่ก็เป็นที่ของอัพ artifact พวกดาวพวกอัพเลเวลนะครับใส่กอเพิ่มค่าความสัมพันธ์ต่างๆก็เป็นประมาณนี้สำหรับตัวรอบ artifact แก่นกลางนี้นะครับ กิจกรรมน้ำแข็งเย็นเยือกกิจกรรมรอบนี้มาเป็นขาปิงตี้ SP Fusion มาพร้อมกับฉายาแรดตาผลึกพร้อมกับปีกถังซานซิลหลัวล่างสองเทพมีอะไรยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ อะไรครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับรอบนี้หนึ่งอย่างที่มาแต่ว่ามันไม่ได้โชว์ในหน้าตัวกิจกรรมคือแหวนใหม่ครับ นี่ครับ แหวนทางด้านของพญากิเรนนะครับโอ้โหตัวบักเอฟเป็นแหวนมาใหม่เขาขยันทำแหวนนะขยันทำแหวนใหม่ๆมาให้เราทำเราเล่นนะครับต้องยอมรับจริงๆว่าแหวนใหม่ๆมาเยอะมากๆรอบนี้มาเป็นขาตัวเทพีหิมะทั้งมีชิ้นธรรมดาแล้วก็ชิ้นฟิวชั่นมาด้วยเลยในตู้ โดยกิจกรรมนี้จะเป็นทางด้านของแคปซูลนะครับเหมือนเดิมที่เราสุ่มกด5ครั้งแล้วเราจะได้มาเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันก่อนว่ามีอะไรให้ซื้อบ้าง ร้านค้าก็เหมือนเดิมครับ88ได้10ใบนะครับแล้วก็มีธงนะครับมีเพชรอันละ80นะซื้อมาสุ่มเล่นสัก5สัก10ก็ได้นะครับแล้วแต่แต่ละคนนะอันนี้กิจกรรมก็มีของประมาณนี้นะครับ มีรายวันนะครับนี่ แต่กิจกรรมมันมีเวลาไม่ค่อยเยอะครับส่วนใหญ่แล้วต้องเปิดเป็น step ไรแล้วมันจะมีแพ็คใช้เพชรเยอะด้วยนะครับกิจนี้เหมือนเป็นกิจใช้เพชรนะไม่ค่อยมีแพ็คเติมเงินสักเท่าไหร่นะครับ ของรางวัลนะครับมาดูกันการันตีวงละ6นะครับคือได้ทั้งหมด4วงสูงสุด8ครั้ง การันตี6นะครับ6เหรียญที่ได้เป็นเหรียญสุ่มแคปซูลน่ะแหวนใหม่ครับนี่ แหวนมาใหม่แกะกล่องนะครับแหวนพญากิเรนหน้าตาคล้ายๆกระทิงนะแต่ว่าคิดว่ามันคงไม่มีกระทิงใน แบบแนวจีนอ่ะคงน่าจะเป็นแบบกิเรนคู่อะไรเงี้ยครับ ดูท่าน่าจะดูเป็นไปได้มากกว่า แหวนนี้ในการต่อสู้แต่ละ turn นะครับจะได้รับ buff พระจันทร์สีเลือด1 stack แต่ละ stack เพิ่มความเสียหายสุดท้ายที่เกิดใน turn ของคุณเอง 60% ซ้อนทับได้ 5 ชั้นนะครับ 300% ได้รับ last damage ท้ายสุด 300% เพียงแค่แหวนวงนี้ไม่รวม option นะครับ แล้วก็ อุ้ย option มีแบ่งเป็น 100,000 แสนเอ้ย 15,000 25,000 แบบเป็นแสนจนถึง 500,000 เลย แหวนมันแบ่ง option ออกเป็นหลายประเภทครับ จารย์ไม่ค่อยได้แปลข้างในเนี้ยแปลให้ดูดีกว่า แล้วก็มันจะมีการเก็บเริ่มต้นสูงสุดได้เพิ่มขึ้นนะครับ2ครั้ง 150,000 ใน 6 รอบพระจันทร์เราจะมีผลต่อการโจมตีนอกรอบด้วยอุ้ย 150,000 ดีมากครับ 150,000 ทำให้โจมตีนอก turn ก็ได้รับเหมือนกันปกติตีได้แค่ใน turn ไง ก็ 200,000 นะครับผู้ถืออยู่ปล่อยทักษะครั้งแรกในรอบใดก็ตามได้รับ เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าสำหรับตัว stack นะแล้วก็ 250,000 300,000อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ แหวนเขาเพิ่ม option มันมากกว่าปกติปกติมีแค่หมื่นหมื่น 100,000 150,000 200,000 แต่นี้ได้ย่อยมากครับ 250,000 นะครับผู้สวมแหวนอยู่นะครับระดับพระจันทร์สีเลือดจะไม่ต่ำกว่าระดับจิตสำนึกขั้นสูงของตัวเขาเองนะครับเหมือนเป็นแหวนเอาไว้ให้หวังหลินใส่เนี่ย 300,000 ในแต่ละชั้นนะครับเพิ่มความเสียหายสุดท้ายของผู้เล่นใน turn นั้น 120% หาก skill ที่เปิดใช้งานในการโจมตีเป็นโจมตีเดี่ยวนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าอ๋อ แหวนสำหรับโจมตีเดี่ยวนะครับ 400,000 นะครับแต่ละชั้นเนี่ยเพิ่มความเสียหาย 180% อัปเกรดพลังดวงดาวแต่ละชั้นเพิ่มความเสียหายซ้อนทับของพระจันทร์สีเลือดอีก1ชั้น แหวนหวังหลินครับ พลังแห่งดวงดาวมาปุ๊บกูรู้เลย แหวนหวังหลินแล้วไอ้เหี้ยแหวนโกงมากนะปกติแม่งมีแค่แบบ option นิดเดียว option อันนี้ให้เยอะมาก 500,000 นะครับในแต่ละชั้นของพระจันทร์สีเลือดจะเพิ่มความเสียหายสุดท้าย ของผู้ที่สวมแหวนในก่อน turn ตัวเอง 300% นะครับหลังจากอายุแหวนสามารถเปลี่ยนเป็น1ล้านปีได้รับการส่งเสริมด้วย ถ้าแหวนวงนี้จาก 500,000 เป็น1ล้านเอฟเฟกต์สุดท้ายของตัวแหวน 500,000 เนี่ยมันจะเพิ่มทวีคูณ แหวนหวังหลินชัดๆครับ แหวนทำมาเพื่อหวังหลินชัดๆเลยแล้วก็จะเป็นแหวนนะครับแหวนเฉพาะของเทพีหิมะมาแล้วครับ คิดว่าจะไม่มาแล้วนะมาช้ามากปู่กระบี่มาก่อน ปู่กระบี่ดันมาก่อนนะครับ1วงนะครับ เมื่อควบคุมศัตรูแล้วความเสียหายสุดท้ายที่ได้รับเพิ่มขึ้นถาวร 50% 2 วงนะครับเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะควบคุมความเสียหายสุดท้ายศัตรูจะเพิ่มขึ้น 100% 3 วงนะครับเมื่อควบคุมปรมาจารย์วิญญาณศัตรูได้ใน turn ศัตรูคนใดก็ตามความเสียหายสุดท้ายของศัตรูทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 50% สูงสุด 4 ชั้นนะครับ แล้วก็ 4 นะครับในโหมด PVP ผู้เชี่ยวชาญของศัตรูอยู่ในควบคุมได้รับความเสียหาย 50% และไม่สามารถฟื้นคืนชีพหรือได้รับการป้องกันได้ อุ้ย อันนี้ดูโหดมากนะครับ 3 4 คือ PP 1 2 คือตีกระดูก แต่ 4 วงนี่คือ ห้ามฟื้นคืนชีพ ถ้าโดนควบคุมไปแล้วอะแล้วก็ไม่สามารถได้รับการป้องกันได้ด้วย เชี่ย อย่างตึงครับ วงนี้ของดีมากเลยอะ แล้วก็เมื่อเราได้รับ 4 วงใส่กับเทพีหิมะ เมื่ออุณหภูมิสนามรบถึง0สมบูรณ์ก็คือแบบติดลบขั้นสูงสุดอะความเสียหายสุดท้ายของศัตรูทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นอีก 100% ครับ โอ้ยแหวนดีมากครับ แหวนของตัว เทพีหิมะนะครับ การันตีทุกๆ 8 ครั้งนะครับ ได้รับสูงสุด 4 อัน แล้วก็จะมีตัวตรานะครับ ปีกนะครับ อันนี้ปีกของตัว ถังซานล่าง 2 เทพปีกสีฟ้าฝั่งล่างซ้ายสุดนะครับ น่าจะเป็นอันสุดท้ายของสีฟ้าละ ระดับความสามารถนะครับ หลังจากเปิดใช้ ถังซาน2เทพพลังของ เทพแห่งตัวเทพสมุทรเพิ่มขึ้น 300 แต้มนะครับ ระดับขั้น1นะครับ ทุกๆ 100 แต้มของพลังเทพสมุทรแต่ละชั้นของกระแสนิรันดร์จะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายของเป้าหมาย 10% ขั้น2นะครับ เมื่อมีเพียงศัตรูตัวเดียวที่รอดอยู่ แต่ละชั้นของตัว สายน้ำแห่งชีวิตสายน้ำสุดท้ายของตัว passive จะเพิ่มความเสียหายสุดท้ายจากการโจมตีเดี่ยวของเป้าหมายเพิ่มขึ้น 100% แล้วก็ระดับ3นะครับเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายสุดท้ายของตัวทักษะข้างต้นที่เป็นทักษะอันที่2ที่มีโจมตีแต่ละหน่วยส่งผลต่อ พันธมิตรทั้งหมดด้วยแต่มีผลเพียง 50% ของเอฟเฟกต์ดั้งเดิม คือปกติแล้วเนี่ย ขั้น2เนี่ยมันจะโจมตีเดี่ยวแรงขึ้นเฉพาะโจมตีเดี่ยวแต่ขั้น3ทำให้โจมตีเดี่ยวหมู่ก็ใช้ได้แต่ใช้ได้แค่ครึ่งหนึ่งคือใช้ได้แค่ 50% ถ้าโจมตีหมู่จะเหลือแค่ 50% แต่ว่าโจมตีเดี่ยวได้ 100% นะครับ โอ้ก็ถือว่าดีนะแล้วก็จะเป็นตรามังกรอันนี้จำไม่ได้ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็เป็นขาฟิวชั่นนะครับ เทพีหิมะ จริงๆตู้นี้แม่งดีของเยอะมากครับ1ดาวแดงนะครับเพิ่มขีดจำกัดซ้อนทับน้ำแข็งนะครับ20ชั้น4ดาวในโหมด PP หลังจากที่ตัวเรานะครับแช่แข็งและ freeze ศัตรูเป้าหมายสำเร็จเธอจะได้เล่นทันที1รอบ5ดาวนะครับหากเอฟเฟกต์พลังจิตสูงสุดนะครับก็คือตัวเทพีหิมะมีพลังจิตสูงที่สุด จำนวนชั้นของตัว เสียงเรียกน้ำแข็งจะได้รับจากเราเนี่ยเพิ่มขึ้น2เท่าเลยทุกๆ10ชั้นนะครับที่สะสมมาความเสียหายของศัตรูเพิ่มขึ้น 50% ชิ้นนี้ PP จ๋าแต่ว่าตีกระดูก กับจีจาร์ดเหมือนกัน6ดาวพลังวินจิตของตัวเทพีหิมะทุกๆ10แต้มจะเพิ่มเอฟเฟกต์สุดท้ายของตัว เสียงเรียกน้ำแข็ง 1% สูงสุด 300% นะครับ14 PP 56 เป็นตีกระดูกแบบจ๋าๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นฉายานะ ฉายาอันนี้ก็เป็นฉายาเก่าครับ ไอ้ฉายาใหม่ดิ แปลฉายานี้ให้กลายเป็นอันนี้ครับ ก็จะเพิ่มจากดั้งเดิมอ่ะ100 2 200 1,000 กลายเป็น200 250 2,000 มันเหมือนเดิมที่อาจารย์เคยแปลนะครับก็ลองแปลกันได้เนี่ยลองถ่ายรูปแปลกันได้มันเอฟเฟกต์แค่เพิ่มขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ที่จะได้รับมา อันนี้รางวัล step เนี่ยจะมีเป็นตั๋วมีเป็นกายแท้มีเป็นแหวนเลือก op ได้นะครับ เนี่ย300แล้วก็บนสุดได้เป็นขา อันนี้จำได้ว่ามันน่าจะเป็นขา rerun ป่าวะแต่ทำไมอยู่รางวัล240เลยอะ หรือเป็นขาใหม่เนี่ยสุ่มทีเดียวได้ทั้งขาธรรมดาแล้วก็ฟิวชั่น ทุกครั้งที่อุณหภูมิลดลงความหนึ่งเขาเรียกว่าความเสียหายเพิ่มขึ้น 5% สูงสุด10ชั้น4ดาวในโหมด PVP หากว่าเสียตี้มีเพลงน้ำแข็ง5ชั้นหรือมากกว่า เริ่มต้นในรอบใดๆก็ตามเพลงน้ำแข็ง5ชั้นจะถูกใช้ศัตรูจะถูก เร่งแถบการกระทำเข้าสู่สถานะแช่แข็งเป็นเวลา1รอบมีผลได้2ครั้ง6ดาวนะครับเมื่อ stack ของตัวน้ำแข็งเต็มความเสียหายของศัตรูเพิ่มขึ้น 200% เมื่อได้รับความเสียหายครั้งแรกในแต่ละรอบPVP มากเลยชิ้นเนี่ย ประมาณนี้นะครับอ่ะลองกดเล่นๆดูจริงๆจำได้ว่าประมาณ15ใบต่อ1การันตีเหรียญ เนี่ยดูดิ น่าจะ15ใบต่อ1การันตีเหรียญเสมอ เฉลี่ยประมาณ15ใบครับ เฉลี่ยประมาณ15ใบ น่าจะได้ละมั้ง เชียไม่ถึง395ขาด1เนี่ยดวงกูเองอะเนาะมัน399ป้ามังอะไอ้เชี่ย เกมมันกวนตีนกูปะเนี่ย เกมมันกวนตีนกูปะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยการันตี คือ ต้องเปลืองอีกใบหนึ่งเพื่อเอาเหรียญอะ กูไขเลยไหนดูดิ ได้แท้ เป็นไงบ้างครับสำหรับตู้แคปซูลหิมะรอบนี้นะบอกเลยว่าเย็นเจี๊ยบมากๆถือว่าจริงๆของในตู้นี้แม่งดีมากคือสุ่มครั้งเดียวได้ของรางวัลหลายต่อมากไม่ว่าจะเป็นแหวนใหม่ ตรามังกรฉายาใหม่ แหวนของตัว เสียตี้ นะครับคือมันได้หลายอย่างมากแล้วมีปีกของตัวถังซานสองเทพด้วยคือรางวัลแจ็คพอตมันเยอะมากในตู้นี้นะครับก็ เก็บงบอะไรกันไว้เพื่อใครจะต้องการจะเปิดนะสำหรับคนที่แบบว่าเป็นคนแบบ รักเสียตี้อยากใส่ให้เต็ม max นะครับสำหรับคลิปนี้จารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคุณรักแค่ฝัด ขอให้เป็นที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund เติมได้ยินกับโค้ด WK02 ตามช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า